ผิดอะที่ที่แรก skin ตัวนี้มา
<laughs> เรียบร้อย
มันก็แค่ skin อะไม่เป็นไรหรอกแค่แค่
มันแดงแจ๋หมดเลยอะ
skin
ก็แค่
ใช่
skin
ไหนวะแต่ว่าทำไมกูไม่เห็นแคปไอ้เหี้ยมุมนั่นเลยวะก็ทำให้เป็นไม่เกี่ยวอะไรคือเลยอ่ะ
เอาไว้โดนถังหน้าก็พอ
แดงแจ๋เลยแดงมะเขือเทศ
อ้าว เชี่ยทำไมกูเป็นเทพที่บนกลางอากาศวะ
แค่ skin ชื่อ skin มันชื่อแวมไพร์แต่แม่งแบบตัวแม่งมันไม่ดูแวมไพร์สักนิด
ไอยพี่พี่ไอหอยทากที่ทำอะไรได้
ไอ้ถ้าปาใส่ศัตรูแล้วติด slow แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย
เชี่ยไม่แล้วคือตอนนี้คืออยู่ไหนวะ
เออเฮียดา damage ก็แค่หนึ่งไอ้เฮีย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวกูไม่เห็นไอ้เจอะ
ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นเดเทลกูกลายเป็นพระเจ้าอยู่บนท้องฟ้า
อืม มึงลงมาไอ้สัตว์ <laughs> มึงลงมา
เหี้ยเขาพลาดหมดแล้ว
กลับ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 ตีนกู
เฮ้ยโอเค
รู้สึกเหมือนมีใครล่วงแบบเมื่อ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่กูไม่ลงไปอ่ะไอ้
เมื่อกี้
เมื่อกี้เราเนี่ย
เฮีย
คุณอะ delete delete ตัวเองมาลงมาดิอย่าอย่าทำ
ไม่ไม่ลงได้ปะกูอยากชนะ
อย่า ไม่เว้ยถ้ามันเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเป็นเหมือนในคลิปก่อนกูอะที่แบบแข่งความอดทนนี่
เหี้ยเฮ้ย
พาไฟบอลขึ้นมา
อะยังวะเออเออกูโดน
ไม่เล่นเกมนี้นานแบบทุกอย่างโหลดช้ามากเอ้ยเดี๋ยว
เออใช่โดดช้ามากเลย
ซันต้ามาซันต้ามา
เล่นไงวะกูลืมละ
ทำไมเสียงเกมเบาจังวะ
กูต้องทำอะไรวะ
ไม่ไม่เว้ยมันเกมมันเป็นอย่างนี้แล้วมันรู้รู้สึกว่ามันโดนปรับให้เสียงมันเบาลงอ่ะ
ว่าแล้วว่าโอ้ยเหี้ยโดนยิง
เพราะว่ากูเล่นกูก็ปรับว่ามันสี่ปรับสี่ขีดอยู่ปกตินะแต่แม่งเสียงมันเบาลง
สวยอะ
จริงโดนพังอ่ะ
ไม่โดนน่าจะดีได้
มาไป มา
โดนโดนน่าอยู่ตรงเนี้ย
มา มาดิมาดิมาดิโด
โดดอ้อม
เกี่ยวต้องกลับก่อน
ไอ้เหี้ยตัวคุณนี่ความรู้สึกคุณนี่โคตรนิวบี้เลย
ขอกำลังเสริมหน่อยขอกำลังเสริมหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา เพราะผมมันดับพินมันดับพินไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มาแล้วมาแล้ว กูดาบกูดาบไม้อะ
โลโลโล
ตาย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 
สวย
อ๋อ
เฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
เก่งเฮียเลยจะเฮ้ยแม่งโดนลูกทื่ออีก
ไอ้เหี้ยกูคนดิวบี้อ่ะสอนกูเล่นหน่อยดิกูควรทำไงต่อไป
สี่เหลี่ยม
กดกดกด W ค้างแล้วก็ตกเหวไปตายซะ
ไอ้เหี้ยเออคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยเออนั่นแหละ
อ๋อโอเค เอ๊ะไม่ต้องควง
เฮ้ย
เออ
พี่ตีมาเลยพี่
เฮ้ย คุณอะไปซื้อก่อไป <laughs> ต้องย้ายผมต้องสอนคุณวะ
ไอ้เหี้ยโดนยิง อ่าท่านเหล็กไอ้เพชรเพชรในกล่องปะ
เอาเอาไว้ในกล่องเลยกูว่าไว้ใน
โอเค
เมื่อกูลืมแม่กูต้องทำอะไรต่อไปอ่ะกูลืม
กล่องอะ
ไม่ผม
จริงจังเลย
ซื้อเกาะไอ้
เดี๋ยวไอ้แพ้ได้คาร์ดแล้ววะไอ้แพ้ได้คาร์ดแล้วเซนมึงจำพาสซีฟได้เปล่ามึงจำพาสซีฟตัวเองได้เปล่า
กูมาเด้อ ใช่
จำได้ว่าเวลาโดดลงไปสามารถ <laughs> สามารถขึ้นมาได้
โอเคมันตายหาละผมว่า
โอ๊ย
ผมว่าไอ้แพ้มันตายแล้วเชื่อผมปะ
เอ้ยมึงหมาหมู่อะไอ้เหี้ย
ไม่ไหวก็ถอยกลับมาอย่าดันทุลัง
โอ๊ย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 
ตาย <laughs> ไอ้ไอ้แล้วกูบอกกูบอกว่าถอยกลับมาอ่ะเอออ่าดูดูดูอ่าอ่าเออกลับมา
ยิงยิงยิงยีหน้ามันยีหน้ามัน
ไม่ไหวก็กลับมา
ไอ้วะพอดีเป็นคนชอบเปรี้ยว
ตัวเหม็นเลยใช่ไหมตัวเปรี้ยว
ไม่ไม่ไม่
อ้าวแล้วคืออะไรตัวบีบใส่มะนาว
ใช่
เนี่ยฝั่งสีแดงแม่งดูน่ากลัวมาก
ไอ้เหี้ยนี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันตีหนูไอ้เด็กเหี้ยเอ้ยเวทขี่ไอ้สัตว์เก็บแม่
พลังแห่งเวทมนต์ เวทมนต์เมจิก
คุณนี่ไม่ได้กลับมากลับมาทีแม่งโคตรเศร้าเลย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้ยมึงแรปเกาหลีใส่กูไอ้สัตว์เดี๋ยวกูแรปไทยด่าแม่งเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนแบนใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ
ไอ้จะจำเกมไว้นั่นไหมที่คุณพูดว่า
คุย
เออแล้วคุณก็โดนแบน คุณอยากประวัติศาสตร์ต้อง
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะเพราะว่ามันสามารถดูได้ด้วยว่าบ้านไหนใช้นี่ได้ด้วยเฮ้ยเฮียดีเว้ยมันก็เป็นทั้งอย่างที่ผมบอกมันดาบมันก็เหมือนดาบสองคมอะ
คือมึงก็จะไม่ด้วย skill skill ยอดนักสืบของกูอะกูดูกูก็รู้เว้ย
เฮ้ยเอาวะ
กูไม่จำเป็นต้องมีโพยบอก
โอ้ยมันเกาะเหล็กอ่ะโอ้ยโอ้ยเกาะหนัง
เฮ้ยไม่อยาอย่าอย่าอย่า damage damage ต่างไปมึงอย่าสู้ไอ้สัตว์ damage ต่างไปยี่สิบแปด
เจ๊เออกูตาย
damage กูก็บอกอยู่ว่าต่างกันเกินไปยี่สิบแปดมึงให้กูสู้มึงบ้าปะเนี่ย
รู้จักไอ้แพรนั้นเป็นนักสู้อะโอ๊ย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 
ตายตายตาย
กูว่ากูว่าเป็นนักตายไว้เฮ้ยมีคนมาฟาดมาฟาด
อ่ะตาย
กูไม่ได้ใส่แว่นนะกูขอโทษด้วย
สู้นะ โอ้แต่ damage มันแรงมากจ้า
อันนี้ตัวเจาะเกาะ
ตาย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 
ราชกรนี่
มีมี
เอ้ย
คือตัว
มีมี
เล็ก
part สอง part สอง part สอง
ว่าทำไมมันตีแปลกๆวะทำไมท่าแปลกๆอ่ะอธิบายฟังหน่อย
อ๋อมันใช้ท่าคุกเข่าแล้วท่าติดบั๊กพี่
ตายตาย
โอ้ perk ไหนวะ perk ที่เราใช้อยู่นะ
perk เราใช้คือ marksman มันไม่ได้ค่านะเจ
มามัน
เอ้ยกูมีเพชรกูมีเพชรเป็นร้อยเลยนี่หว่าทำไมกูไม่อัพวะกูลืมละ
เปิด ของเราเป็นเปิดเกมมาเพิ่ม damage ธนูเปล่าวะ This game is
คุณบอกว่าคุณมีเพชรเป็นร้อยแต่คุณเอาไป up damage เนี่ยนะ
บวกระยะ
พูดมันดูเยอะเท่านั้นแหละ
Damage แรงขึ้นสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเจ
สุดท้ายธนูก็โง่อยู่ดีป่ะ
ยิงเกาะเหล็กสิบสาม damage
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดมึงไกลเกินไปมันก็ damage ไอ้ดีอยู่ดี
เฮ้ยกูฆ่าตัวแรกได้แล้วทั้งที่กู newbie ไว้ควายกระจอก
เอ๊ะเจเจเจเอาเพนในกล่องมาอัพก่อนให้หน่อย
อืม
ได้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 
เออ
ตอนนี้มีแค่อ๋อแกะไปเลยวะนึกว่านึกว่าแบบเราก่อขั้นสองแล้ว
เอ้ยกูฆ่าได้คนเลย
อย่าเพิ่งขั้นสอนเลย ตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง
เออเออเออ
เอา damage ก่อนป่ะ
เปิดเปิดอาวุธกับ enchant
โอเค
เออว่ะทำไมกูทำไมกูไม่เอาเพชรไปเปิดอาวุธวะ
พี่สีเหลืองได้
กูลืมเลย
enchant แล้วนะ
ถ้าใครจะบวกก็บอกนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมัน enchant แต่เราไม่ enchant ก็ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่แปลกหรอกสีเหลืองมันเล่นโดนเงี้ยมันเลย enchant ได้
เอ้ยใครมีเพชรบ้างวะกูขอยืมหน่อยดิ
เฮ้ยทำไมคุณทำตัวเป็นขอทาน
ไม่เป็นไรอาชีพใหม่ของกู
อาชีพขอทาน
เออขอทาน gaming
อาชีพกระจอกไหม
ไม่กระจอก
รู้เรื่อง
แต่มันคืออาชีพขยะ
<laughs> เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าชุดเพชรสองคนไล่กู
เหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ยท่านท่าน
โอ้มีธนูด้วยมีธนูกับ snowball
ท่านสู้ไหมท่านสู้ไหมท่านสู้ไหม
โอ้ ติเอ้ย <laughs> Hero landing
อ๋อกลางปีกกันสีธรรม มาละ
เฮ้ยกูด่าเพชรนะเว้ย
เฮ้ยทำไมตีกระเด็นไกลจังเลย
เสียงเกมแม่งเบาขึ้นเยอะเลย
ใช่มันบอก
โคตรเบา
อืม เหมือนไม่อยากให้กูได้ยินอ่ะ
ตาย ไอ้พวกนี้มันชอบอยู่ที่สูงมันไม่รู้เลยไงว่าคนบ้าชอบอยู่ที่สูง
อืมชอบแรป is now กัน
สีแดงสีแดงเหลือคนเดียวเนี่ย
โอ้
อืม
ช่วยด้วย help me help me
ที่สีแดงแม่ง
เสียงเกิดแล้ว
โอ้แม่งเยอะอะถอยดีกว่ากูไปละ เอ้ยคุณอย่าเปรี้ยวดิ
สูตรไหนวะเนี่ยอ๋อเฮีย snowball ติดไฟ
กูเจ็บว่ะไอ้เหี้ย
โอ้อย่ามานะอย่ามานะ
ไม่ไหวเปล่า
ขับไล่ปีศาจนะ
กำลัง enchant อยู่กำลัง enchant อยู่วันนึง เพราะเรามันมีที่กันระเบิดอยู่มันขุดไม่ได้ เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเมลี่เมลี่เมลี่
ไปดูที่ยังไงวะ
ไม่ไม่หมายถึงตัวมันตัวมาตัวมันมาเสริม
ตายแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเมลี่เป็นผิวจังวะ
นั่นแหละ
อยู่
เอ้ยพี่มันจะไปตาย
เยี่ยม
มันลังเหนียวมากเออแล้ว อุ้ย
ไอ้เหี้ยธนูหมด
อุ้ยพี่สีเหลืองแม่งจะเอาไอ้บล็อกมากันนะ
ฟันดาบทำไมมันดูแปลกๆวะทำไมมันเหมือนสะกิดวะ
นะครับพี่ดีคนนี้เหอะได้โปรด
ไอ้มัน
มันมันบั๊กเลยมันอัปเดตมันเหมือนมันมีปงมีบั๊กอยู่แต่มันยังไม่แก้
ไม่ เหมือน ถ้าสะกิดหีอะไอ้เหี้ย โอ้กูเครียดเลยเกม
กูว่าถ้าช่องเขาบินก็ไม่แปลกใจอะไรเงี้ย
ไม่บินหรอก
ไม่บิน
ไม่บิน
พี่อัพ damage เลยไหมหรือว่าอัพรอเก็บอัพก่อน
อ่าตอนนี้เรา damage เท่าไหร่
ดา damage อ่ะ damage หนึ่งเลย
damage หนึ่งครับ ไม่ค่อยมีปัญหากับ damage เท่าไหร่ที่รู้สึกนะ เอาแบบ หรือไม่ก็อัพเพชรอัพเพชรบ้านก่อนได้ป่ะเพราะไงเราก็เหมือนแคมป์บ้านอยู่แล้วอะ จะได้ให้จะได้ทำอะไรอัพได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะไงถ้า
ให้ผู้บ่าวผู้บ่าวอยู่ไหนเหรอจ๊ะผู้บ่าวทั้งหลาย
อัพเพชรก็ได้พี่อัพเพชรก็ได้
อ่าไป โอเค ถ้าไงยังไงเดี๋ยวก็ต้องเดินไปเก็บเพชรกัน
เอ้ยโอ้โหไอ้สัตว์กูตายวะเนี่ย
อู้ไฟสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องได้กระทามากันไปละ
เดี๋ยวกู กูยืนกูยืนพักก่อน สีเขียวมันสีเขียวมันยังไม่ตายหรอหรือมันตายแล้ววะ
ธนู
สีเขียวยังไม่ตาย
เอ่อ
โอ้ยเหลืองสองตัว
ใช่ ใช่เหรอเออว่ะ
สีเขียวยังไม่ตายยังอยู่
เชี่ย ทำไมวะมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะเฟย่า
เฮ้ยคุณคุณ ผมก่อเหล็กนะคุณผมช่วยคุณยากนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนูหนูเก่งมาก
เฮ้ยมันโถมมามันโถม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 ถอยถอยถอย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ย
ถอยก่อนถอยก่อน
สู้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 
ยิงมายิงกลับไม่โกงยิงมายิงกลับไม่โกง
เข้าบ้าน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 
เฮ้ย กำลังเสริมมาแล้ว
เรียนคุณ
เฮ้ยอย่าละอย่าละ
เชื่อ
ตายปะน่ะ ตายปะ กูตาย
ไม่รู้ตายเหรอ ฮันนานี่หว่า
เฮ้ยไอเม
ฮันนา
ไอเมไอเมโลดี้เมโลดี้อ๋อกูดาบที่นี่
ไม่มีฮันนาด้วยสัตว์ ไม่ไหวเออ
ของเราไม่ทัน